จัดโปรแบบประชดชีวิตกันไปเลยนะครับ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ วันนี้เซลเต้ไม่ขายฉีกทิ้งไปเลย วันนี้ใครซื้อคันนี้นะครับ เซลเต้ทำส่วนลดให้ไปเลย หกหมื่น บาท วันนี้อยู่กับเซลเต้ที่ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้อีกเช่นเคยนะครับสำหรับ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นในท้องตลาดก็คือเจ้า Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด ด้วย รถสวยๆ เดิมๆเลยนะครับ ใครหาอยู่รีบจับจองกันเข้ามานะครับ นี่วันนี้เซลเต้มาจัดโปรแบบประชดชีวิตกันไปเลยนะครับผมรถสวยๆนี่ราคาหน้าป้ายให้ดูราคาหน้าป้าย หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท วันนี้เซลเต้ไม่ขายฉีกทิ้งไปเลย เราจะเลหลังรถแล้วเราฉีกไปเลย วันนี้ใครซื้อคันนี้นะครับเซลเต้ทำส่วนลดให้ไปเลย หกหมื่น บาท เอาส่วนลดไปแบบจะจะจัดเต็ม หกหมื่น บาทไปเลย เหลือเพียงแค่ หกแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นหกแสนสามหมื่นแปดพัน บาทได้อะไรมั่ง มาดูนะเป็นปาเจโร่สวยๆแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเซ็นเซอร์ สี่ จุด ไฟ Daytime Running Light ครบครบไฟหน้าเป็นเลนส์ลูกแก้วแล้วนะครับผมมีตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับผมนี่รถสวยสีเดิมเครื่องเดิมพร้อมใช้งานนะครับผมไหลมาที่ด้านข้างนี่ล้อแม็กอลลอยตัวท็อปนะครับรัดด้วยยางมิชลินนะ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ จี ที Premium ตัวท็อปขับสองนะครับผมมาไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างพร้อมด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาจัดเต็มด้านหลังนี่สายเดินทางนี่อ่ามี rack มาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับลากรถลากจูงลากของนี่จัดเต็มสายแคมปิ้งนี่จะจะถูกใจ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ มีเบาะแถวที่สามพับเก็บง่ายดาย ฮึบ พับได้เลยความจริงพับเรียบได้เลยนะ แต่ตอนนี้เราปรับเบาะให้ลูกค้านั่งได้อยู่นะครับผม รถน็อตเดิมนะครับนี่ไม่เคยรื้อไม่เคยแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแผงประตูสวยๆเดิมๆเลยเป็นหนังพร้อมด้วยลาย piano black นะครับกระจกไฟฟ้าออโต้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับผมเบาะหนังนี่เบาะหนังก็ให้ดูเบาะหนังนี่หนังสวยๆเดิมๆเรียบๆสนิทตึงๆเปี้ยๆไม่มีหย่อนนะครับผมคู่หน้าเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าด้วยอ่า ไหลมาที่พวงมาลัยนี่ทรงสปอร์ตเลยพร้อมด้วยแอร์แบ็กนะมี multifunction ครบๆนะครับมีเกียร์ paddle shift มี cruise control จัดเต็ม คันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะครับผมคอนโซลกลางรองรับ Navigator Auto Android Apple CarPlay บอกเลยว่าจัดเต็ม Air Auto แยกอิสระซ้ายและขวานะครับผมเกียร์อัตโนมัติสามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้สามารถ shift เกียร์เล่นได้พร้อมด้วยเบรกมือไฟฟ้า สำหรับใครที่หารถครอบครัวอยู่นะครับในพื้นที่ดั้งด้านหลังจัดเต็มผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ หนัก หนึ่งร้อย โลบอกเลยว่านั่งได้เหลือๆคันนี้มี